ไอ้จะมันแทกเรื่องหรือเปล่า มีแต่ตัดอย่างเดียว ชั่วบ่ชั่วกับทานสารมัน
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะบ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับสาวดวงอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมาพบพ่อสาวดวงมื้อนี้ก็อยู่ทางเฮือนแม่เฒ่าน้องธงเพิ่นเนาะตอนนี้ ตอนนี้ทางสาวดวงกับบาจะม่ำแล้วก็น้องธงสีพากันเฮ็ด ผนัก ขึ้นหัวกระไดให้แม่เฒ่าน้องธงเนาะเพราะว่าญาติเราตกเลยเฮาสิเฮ็ดผนักขึ้นเนาะให้เราจับขึ้นเนาะโดยตอนนี้ทางไอ้จะม่ำกับน้องธงกะกำลังเตรียมเครื่องเตรียมของเนาะ กำลังเลื่อยไม้อยู่เนาะโดยสะดวงกะสิมาซอยเพิ่นจับไม้จับหยังนี่เลยเนาะโดย ตอนนี้ไปรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนาะ ได้ยินแต่เสียงเลื่อยไม้อยู่ สบายดีแม่เท้า แม่เท้า สบายดี
ผ่านแล้วเนาะ
โดยกินข้าวเที่ยงกับหยังมื้อนี้
กินเนี่ยแกง
เรื่อย
แกงอีหยัง
แกงปู
นี่น้องทงเรื่อยอีกตัวนี้
แกงกระปู ไปหากระปูป่ะ
แป้งกระโปง
แทกสำคัญบ่
นี่
แกงกระปูใส่หยัง
เออตีนเขาใส่ทางกลางเลย
แกงกระปูอัน
เราก็ทงได้ตัดอีก
ใช่อันนี้เจ้า
นี่ตอกคันนี้เลยบ่
เจ้า
อ่ะคือเห็นไปสอนกุ้งเมื่อวานนี่ได้ป่ะ
จังคงว่านี่บอก
โดย
ได้ก็ได้อันนี้ละ
สอนอยู่ไสอยู่หลุมนี้
โอ้ยน่าให้เงยง่ายจัง
อืม เฮาก็เห็นในคลิปน้องละตีว่าอ้าวแม่เฒ่าไปสอนกุ้งบ่วาน
ได้ทีก็ไปได้ก็ไป
โดย <laughs> เนาะตอนนี้ก็กำลังพากันเฮ็ดโต๊ะให้แม่เฒ่าน้องธงเนาะแล้วก็สิเฮ็ดฮาวคันไดเนาะให้เราจับขึ้น เพื่อบ่ให้เราตกเนาะ
สบายดีเนาะ ลืมสบายดี
โอ้ทางไอซุกเพิ่น สบายดีหมดทุกคนเลยบาจะมา
โดยสบายดีสบายดี ลูกโน่สบายดีก่อนลูก
ไอโน่สบายดี
สบายดี
เลยอุ้ยเป็นอะไรไอโน่นี่
ลูกโน่ก็มาซอยเนาะเป็นลูกมือ
สบายดีน้องธงคนหล่อ
สบายด
นี่เนาะ
ี
หลายคนกับบ่เห็นน้องธงเนาะในคลิปสะดวงมือนี่เห็นแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หล่อแท้บ่
นะ
บ่แม่นลอก
รอ รอแท้อุ้ยสิย่องสังสบายดีเนาะ เอฟ ซี น้องธง
ย่องชื่อบ่ได้เนาะเสียใจเด้อ
บอกจะตัดหนามมันลงลงหนามมันเลยดิ
หล่อแท้
ทางนี้กับบ่าวซุกเพิ่นเนาะสบายดีบ่าวซุก
สบายดี
โดยมื้อนี้เพิ่นก็มาซอยนำกันเนาะโดย
แม่ถ่ายไปดิ
มื้อนี้สาวใหญ่เป็นตากล้องให้อันแผ่นเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> อ่ามือนี้พร้อมเพรียงกันเนาะมือนี้
เจ้าบ่หลอกให้เราดีใจเจ้าว่าเฮาหล่อเฮาบ่ได้หล่อนะ
รอรอรอโอ้ยเอื้อยไปสิหลอกพี่สังเอื้อยเป็นเอื้อยเจ้าได้
นั่นนะ
เกิบจะไปใส่จะคือบ่ใส่เกิบ
เอาเจ้าบ่ได้เบิ่งคลิปเฮาบ่เนาะ
บ่ได้เบิ่ง
น้องชายกันจักเกิบหายไปใส่
เจ้าจะเห็นในได้มีแต่เห็ดเกิบเสียเดี๋ยวนี้ฮะ
ฟ้าเกิดไว้อยู่ดีๆมันก็เสียเนาะก็บ่อยากให้มันเสียแหละเห็นได้ซะ
เสียจะกิ่ง เดี๋ยวจะได้ยินแว่วๆอยู่เสียจะกิ่ง
เอื้อถึงเลขกันเด้อสิซื้อให้
เบิดสองคู่แล้ว
สองคู่เลย อัน
คู่เก่าก็หายไป
มาค่ะบ่หรือว่าคนเอาไปหรือว่าแนวใด
มาค่าถ้าว่าคนเอาไปน่ะอีสังบ่เหลืออะไรอยู่ในเฮือนน่ะ
มาคาบเนาะ มื้อหน้าเลยจะเอาเข้าในเฮือนเด้อมาจังบ่คาบ
สางโน่
เพื่อเพื่อน้องทงสิได้เงินเดือนกับคือสิตีนบางก็หลายเติบเนาะ
สาวมีนาหากระซื้อมาให้ได้สองมือสามมือวะเกือบ
มาเอาไปอีกแล้ว
เสียอีกแล้ว
มาเอาไปอีกแล้ว ต้องได้ถือเกิดเป่าแล้วมัน
เพิ่น
คือว่าเกิดไม่นะ
เจ้าซื้อเจ้าซื้อมาเถอะหนาเจ้าต้องใส่กระแจเมียน ก็ใส่เสามันจังบ่ไปเกิดมีตีนเนาะ
บาดนี้ม้าม้าน่ะเพิ่นเอาไปแล้วบ่เห็นเลย
หืม
สุดท้ายเพิ่นเอาไปแล้วม้าน่ะ บ่เห็นแล้ว ม้าตัวอยู่เฮือนเอื้อยหยังก็ ไอ้แหลมไอ้แหลม
อืม
สาวเล็บน้อย
มาตัวนั้นบ่ครับ
ม้าน้อยม้าน้อย
ให้ให้เอื้อยดึงนำบ่ สะดวกสิไปดึงเลื่อยน้ำนองทงเพิ่นเนาะ
บ่แม่นม้าเจ้าบ่ค่ะ
เราเลี้ยงม้าอีกแค่นี้ จากม้าตัวได้เลยสองเฮือนนะ บ่ฮู้ว่าม้าตัวใด
แทกแล้ว
ไอ้จะมันแทกเลยหรือว่าไอ้ มีแต่ตัดอย่างเดียว
ชั่วบ่ ชั่วบ่แทกนี่
ชั่วบ่ชั่วกับทานสารมาดิ
ขาดแล้วได้แหละ บ่ชั่วก็สิบอกว่าขาดแล้ว
ไม่กันน้องสาวก็มีบุญรวมเนาะไปเอาในเรือนน้องสาวนำ
ไม่อันนี้ก็ตัดน้ำเนาะแล้วก็เอามาแต่
ตัดน้ำแล้วก็เอามาแต่เรือนสาวไก่นำ
ไฟตัวนั้นแรงงามไม่นะไม่มาหวดบ่
อืม
จำมาดูน้องพง ไม่ได้ตัดบ่ตัวนั้นก็
ยังบ่ได้แท้ยังบ่ได้แท้
ให้เพิ่นแทกก่อนแล้วว่า
เออจำมาพี่เลยโอ้ไปนั่นแล้ว
ปวดออกก็เพราะว่ามันแบบหลายพุ่นเนาะ
ห้อยพอดีห่มพอดีอันเฮาก็ได้บอลซุ่มอีกเลยเนาะ
อันโต๊ะอันว่างอันนั้นไม่เฒ่าเฮาออกไปนอกก็ได้ติ
เดี๋ยวนะ ปวดออกก็ดู มันเนี่ยมันหลายก่อนมันหลายก่อน
มันลาย
หลายอันเพิ่น
น้องทงช่วงนี้ย่านพีแห้งเนาะคุณใส่ลายเส้น <laughs> พระสองอันเนาะสององค์สองอันว่ะ ให้ผลขาดพอแล้ว
อีหนึ่ง
จะหน่อยเออแสงขึ้นมาเลย
เดี๋ยวสิมาบ่
เอาอันนั้นค่ะให้เอกกับให้
ตัวเนาะสื่อว่าตัวเนาะเสียงนะ
ได้เที่ยงแล้ว
มันใกล้เที่ยงเลยจักจังโมงเลย
สามโมงแล้วตอนนี้
เออมาตอกตอกฝั่งใดฝั่งหนึ่งกันเนาะ
เมื่อกี้นี่ก็พากันกินข้าวกับ
ต้องใส่เสื้อกล้ามเนาะ
ยำสลัดเนาะ
ใส่ฮักนั่น
ใส่เอาใส่
ใส่แล้วใส่ฮักแล้วทำไร
อยากกินเนาะ
แม่นแล้วดี
ไหนเลยเอาสองคนนะอยู่นี่ครับ แค่เมื่อละว่าไม่นี่
ให้ อันนั้นก็ยับเข้ามาน้ำหรือว่าให้มันเห็นเลย
ประจำนั่งตัดด้วยนี่นะ
เราเห็นอยู่เด้เนี่ย
เออเห็นให้เห็นนะคนเนาะ
เห็นได้ทำกันหมดแล้วเนี่ย
ก็น่าจะตัด
โอ้ มันขึ้นมือ
เป็นคน
อืมเป็นไงเป็นไง
เป็นน้ำก็เป็นหมอพอมาคอย
มาให้ลองงานหัวหน้าเจอคนนี้ดู
พอมาคอย นี่ไหนไหนไหน
ป้าควันถ่านปะนางกระดักกระดอดอกอะไรเนาะ อยู่พี่ยังมีควันถ่าน
โอ้แข็ง
ป้าไว้นี่ก่อน
เหนียวดีเนาะ
เนี่ยแบบ
เตรียมไว้ว่าขึ้นหน่อย
เอาผ้าห้อง ขอที
ฮะ แม่สลัดให้ไผ เออ
คลิปเราอยากมีปัญหาเลยดวงลงบ่ได้นี่ เบิ่งแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะหน่อยไปเบิ่งให้ถ่ายไปก่อน
น้อย
เบิ่งบ่เป็นเนาะเพราะว่าเฮาก็ลบออกแล้วตัวมัน
ถ่าย
บอตัวเฮาอันนี้ใหม่นี่
มันบ่ได้ ตัวใหม่ๆนะมันเฮ็ดได้มันได้อยู่
มันออก
เออตัวใหม่ได้แล้วก็บ่เป็นหยังดอก
ตอกซอดเราก็ได้ฟัง
เฮาก็ถ่ายเอาไหมตัวเก่าก็บ่เป็นหยัง
เออตัวเก่าเฮาว่าผิดตัวใหม่มันได้
นะ
เอาตัวเก่าหรือตัวใหม่บ่ได้เดี๋ยว
ตัวใหม่โหลดลงไปแล้วมันมีกระแจนะล็อก
เอาเฮ้ยจะย่างไปใช่นะ
มันมีหูกระแจ
เดี๋ยวเอาลงอีกจักหน่อยเฮาก็เบิ่งอีกว่ามันสิคือเก่าบ่หรือว่าแนวใด ถ้า เป็นคือเก่าก็หาอาจารย์เพิ่นแล้วบัดนี้
แก่นไหนไหม
อยู่ในน่ะนะบอน ถ้วยนะ บอนทงแก้วนี่นะ เออในแก๊สนะเห็นป่ะแก๊สอยู่ในนอกอ่ะ
กาหน่อยโลกนะเป็นกากระแจนะมันก็เลยมีปัญหาหน่อย
ตอนนี้เนาะโทรศัพท์น้องธงมีปัญหาเนาะเอาคลิปลงบ่ได้
ไม่ของ
เนื่องจากว่ามันหลอกบ่หรือว่าแนวใด
มันล็อก แบบมันเป็นหน่วยกระแจนะกาหน่อยโลกมันเป็นหน่วย
หรือว่าให้ใกล้ให้ใกล้
เป็นหน่อย
กระกระแจ
มันเป็นแบบว่าเฮาดาวน์โหลดคลิปแล้วบ่หรือว่าอะไรเวลาเฮาลง
โหลดเต็มแล้วบัดเฮาสิมาแบบมันเปิด
เอาลง
เรียกปูบอกแข็ง
เปิดโฆษณาจังแนวมันบ่ได้
อืมคันโฆษณาเนาะ โดย
มันล็อกนะ
อันนี้ก็ต้องถาม
เอามาปิ้งนะจับ
ต้องโทรถามอาจารย์เพิ่นเนาะเพราะว่าเอื้อยก็บ่เป็น <laughs>
อันนี้เขาบอกให้เจ้าฟังซื่อๆก็บอกทางแม่
โดย เฮาก็
เอฟ ซี เพิ่นพร้อมเนาะ
โดย
ยันยันเพิ่นอันรอ
เฮาก็ ถ่ายคลิปเบิ่งเลยลองเอาลงใหม่ว่ามันสิคือเก่าบ่หรือว่าบ่คือเก่าเนาะ
มันก็มีคลิปอยู่แล้วแต่ว่ามันลงแล้วเขาก็ลบออกนะแต่ว่ายังบ่อันนั้นเนาะ
อืมถ้าเบิ่งคลิปนี้เฮาเอาลงมันสิคือเก่าบ่เลย เฮาต้องลองเบิ่งก่อน
ตอกย้ำหมูเก่าเนาะ
สะดวกกันยังบ่ได้เบิ่งน้ำน้องธงเนาะเพราะว่ายังบ่เห็นว่าโทรศัพท์เพิ่นเป็นหยังเนาะเพิ่นหากะมาเว้าสู่สะดวงพังมื้อนี้
หรือว่าตอกนี่
แน่ในคอมแข็งมันนี่
เนาะ โดย
แข็งแล้วแน่นแล้วแก่น
หากะเป็นมื้อวานนี้บ่หรือมื้อเช้านี่
เสาร์นี้
เป็นเช้านี่เนาะมื้อวานนี่ก็ยังเอาคลิปลงปกติเนาะ โดย
เนาะ
มือเจ้าบ่ได้ต้องอันใดมันบ่ บ่ได้ซูนหยังมันบ่
ยันมีแนวซูนนั่นแหละแต่ว่ามันผิดไปหน่อยหนึ่งนะ
แน่นแข็งง่าย
อืม โดย
มันมันแดดแล้วนะ มันจะจริงแล้ว
บ่มันจังบ่เปื้อน
ป้าสิแล้วอยู่บ่อันนี้คือ ยังตอบบ่ได้อยู่
โอ้แข็งเลย
มายับมาพี่
ไม่ดิบบ่ หรือไม่ดิบว่าไม่อันป้ายหมาดเนาะ
พร้อมแม่
ไม่ใจบ้านนี่ไม่แท้ไม่
คือสิแข้งกระดักกระดอแท้ไม่ตายหมาด
ป้าขนาดพวกหัวหน้าก็ทุกคนก็ตอบแล้วยังบ่อยาก
โอเค
วิทย์ละ
มาอาชีนะโน่
ตอกบนก่อนมันแข็งได้ไหม
บอบอ อะ
ตอกบนก่อนมันใหม่มันแข็ง
เจ้าก็ลืมสบายดีกล้องบ่
ตอกอยู่หลุมมัน
ลองลองทาบทาบก่อน
สมั่ม
อะไร
สบายด
สร้างีโน่เด้คือบ่อันนั้นบ่สร้างโน่
เนาะ
โอ้ยค่ะ
เอาอีกเอาอีก
ตอบไอ้สร้างโน่
สั่งโนวินักวิชาการนั่นน่ะได
อันนี้ก็ต้นมะแข้งแม่เฒ่า สิได้ตัดออกบ่ต้นมะแข้งนี่หรือหรือว่าบ่ได้ตัด
ร้อยสิตาชอบ
บตัดก็ได้ดอก
อืม
มันได้อยู่
ได้อยู่บ่
ได้ที่ได้ยี่มันมีเป็นเด็ก
ต้นมะแข้งหวานได้นี่ กำลังเป็นดอกได้แม่เฒ่าเอ้ย
โอเคมา
ใกล้สิได้กินหมากเลย
เอาเอาระดับฝั่งนี้ก่อนเนาะ
มันก็มาจังดิ
อืม
มาก็ได้เชอะ
จัดการเลยจ้ะ
มาก็กู้
ไอ้โน่ย้ำออกก่อนลูก
การเลย
บ่เอา
ตัวนี้สูงนี่
เอาบ่ยามันทางฝั่งนะเอาตัวนี้ก่อน ประมาณนี้เนาะ
เอาขึ้นอีก ขึ้นอีกมาขึ้นได้
ฮะ
มาขึ้นได้
เออ
มาขึ้นได้ มันก็ขึ้นได้อยู่แล้วแหละ
ตอกไม่ออกก่อน
ปัญหาคือแม่เฒ่าเราสิขึ้นได้อยู่บ่นะ
โอ้ได้
นี่ให้ลงทง
เพราะ เมื่อไรจะใส่อีกดอกหนึ่ง
เล่งเบิ่งเนาะเบิ่งเบิ่งไอ้สิเล่งเบิ่งแล้วให้ตอก แล้วเอาตะปูตอกใส่อีกดอกหนึ่ง
อะไรก็พูดก็ตายวะ
เอาลูกอีกแล้ว
อะ
ยับลงเยียบ
เบิ่งเบิ่ง
ตัวน่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ซัก อันนี้ไม่กระเด้าสร้าง
ข้าวเด้อ
เสา
เอาขึ้นเอาขึ้นอีกหน่อยนึงอันเจ็ดเออ
เท่วะ
เออตอกเลย
พอดีเห็ดอัน เที่ยงให้แม่เฒ่าแล้วก็ไปเห็ดของไอ้คำซุกเพิ่นเนาะ
ตอก สองสองดอกเด้อ
เห็ดตูบใหม่ไอ้คำซุกเพิ่นกำลังสีได้ตูบใหม่เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นซอยมา
ฝั่งละสองดอก จะได้
นี่ยัง
จะได้ร่วมกันเห็ดแล้วก็ขึ้นมาพี่พี่น้องมา
ไอ้คำซุกเพิ่นกำลังสิได้ตูบไหมว่าพอดีเฮาก็ได้ซอยกันอีกเทื่อหนึ่ง
หมดเลย
เสียงก็สีดังแหน่จังหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะโดย
มานี่ เยอะ
โน่จากเรื่องที่โน่
เอื้อแซงมาเลย
ใส่อันนี้เลยยังบ่เลิกเนาะถอดออกก่อน
อันนี้เท่ากัน
มาปั้นอ้ายไม่ใส่น้ำ
เพชรพลอยได้เพิ่นมีเพชรพลอยได้ช่วงนี้กำลังรุ่ง <laughs> ว่าหยอกน้องทงเนาะ
โดย โดยโดย เดี๋ยวเขาทาเขาตอกตรงนี้
โน่โน่พากหน่อยไว้พากกระเป๋าหน่อยไว้อ่ะไป
โน่ไฟดู
แจกน้องๆเด้อ
ไอ้โรพายดู
ไฟดูดึงดึงเสือกกันอีก
คือหายทงแน่
เออเยี่ยม
เออ
เพิ่นน่ะก็บอกน้องทง
โน่โน่อย่าบังกล้องลูก เออ
ออก ไอ้โน่ก็สบายดีก่อนวางลง
โอ้ยเลื่อยหันถือค้าได้
วางลงเหนื่อยนะ ไอโน่สบายดีก่อน
รถเกี่ยว
สบายดีก่อนลูก
ตามทางแล้วก็ต่อต่ออีก
อย่าทิมเด้อโน่เด้อมีโทรศัพท์อยู่นะหันยามมันแตก
พอดีแหละทำนี่เนาะไม่เท่า
โน่
เพื่อ
ร้านนักบ่จัก ไอ้น้องเอามาพี่โล
ตอนนี้เขาก็ตอกไม้ค้ำอีกนะครับ
สินักยังเด้
ก็อีต้นเด้บุมีเกิดเนาะ
เบิ่งให้นี่เด้อ เบิ่งเด้อหน้าตา
เด็กสิไปงมพงไฟงมยา
โน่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 พี่น้องเฮ้ยลูกบางอย่างนี้บอกกล้องเหรอ
อย่าไปสบายดีก่อนลูก
อืม
เออถือก็ถือ
นี่นี่ของ
เดี๋ยวจะไปยืนก่อน
มันอยู่ข้างๆคอพี่ลูก
เออ มันอันนั้น
อยู่นั่งนี่โน่นั่ง
ลืม
อ่าไปทุก มือนี่ให้มันแล้วโค้งนะ
มันนั่งกินข้าวบ่กะลาย
ตอกปึ๊บปึ๊บเหมือนก็เรียบร้อยแล้วเขาตอก
กินข้าวบ่กะลายคือคนบ่มีแฮง
เออกินข้าวกลาย
ตอกใจทีนี้
เออ
ฮะ
ก่อน
กินข้าวบ่กะลายเฮ็ดคือคนบ่มีแฮง
ยิงรถเขียวพ่อ
อืม
นั่งแล้ว
เจ้าสมัครช่วง
เอา
เขาเห็ดมีแต่แนวแปลกๆเห็ดในหมู่เบิ่ง
เงียบ
อ่าคงเห็ดแนวแปลกๆถากไม้ก็ต้องใส่แห้งๆอันนี้ค่อยๆหนึ่งคือ
ก็ได้
ซอยแน่อยู่
คนบ่ได้กินข้าว
เอาวันนั้น
ก็ให้โน่ซอยนะแน่
เอาเศษไหม
ผู้ดีแล้วอันนี้มันสีขาวมือข่อย
เออนี่นี่เกิด
หืม
พอดีเลยนี่
มามาสาวสาว
ชาวให้ชาวดวงเห็น
สาวตัดเด้อ
นะ
โน่ซอยแน่แม่โน่ซอยแน่
เอาไม้ ตอกในห้อง ตอกออก
คือสิสั่น
ตอกออกแล้วห้อง
เอาเลยสาว
ห้องตอกนี่มันคือพอดี
เออเออ เออเออ
บอกดังไรลูก
แม่ตัดมือเด้อโอ้คำแม่ว่าข้างๆหนึ่ง
รักไล่เสียงดังโหดนะ
เบิ่งดูคำแอวสั่นเลยตัดมือเด้อตัดมือเด้ออยู่
หัวหน้าบ่าวจะมั่ม หน่อยมันคือกายใหม่วะตัว
ไอ้ดวงจะเปิดอยู่วะนี่นะ
เปิดเป็นอะไร
เปิดยังคือบ่ได้เห็นว่าอีสังเลย
เอาก็เว่าอยู่นี่เด้
ก็ว่าอยู่พี่มามา
บ่ได้สบายดีเลย
ก็ได้ยินอยู่ อันเดียวกัน
มามาดิ
คุณลงอีกแต่มันสื่อบางเตา
ต่อต่ออันเดียวกันวะ
จ้า
เอาอันไปเอาอันค้อนตีกันไปนั่งอีกก็มาตอกน้ำเจ้าเจ้าก็มาตอก <laughs> มาแล้ว
เอามาเดียวอ่ะ
เออมาอันเดียวเอาอีก
เบิ่งเบิ่งเขาเสียแปะแปลให้
น้อยพักก่อนอย่าพักก่อนออกก่อน
เอามาตอกอีกอันหนึ่งมันก็แล้วไอ้ มือต่อมาเขาก็จึงมาปูมัน
เอาอีกเอาอีก
เออเออ
ที่ก็ได้ละ
เออ ตอกตอกลงนี่ก็ได้
เราต้องบอก
เออตอกลงเลย
เออให้มันอันนั้นบ่ไหลฮะ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้คนที่
แบบว่ามันต่ำยังต่ำอยู่เด้มันขึ้นอีกจังหน่อยนี่มันชิพอดีนี่มัน
เอ อ จะได้ละกระจ้า
ทางนี้มันดอยไม่เขาบริปีนขึ้นเด้ เอ้ย
เบิ่งเบิ่งพักก่อน
โอเคแล้วนี่มันหน่อยเดียวเนี่ยเอาไม่นะห้อง ขึ้นพอดีเป๊ะเลยแบบนี้ มันมีชิปินห้องนี้ออกได้มัน
โน่จับซอยวะ
โนตัดซอยโนตัดซอย
โน่จับซอยก็ได้ โน่บ่ต้องจับซอยก็ได้ อืมบ่ตัด
โอ้ยโลกก็อยากโทษ
โอ้ยจะปากลูก
นี่ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว ทางนี้มันเสียงดัง
เออ
เลยไปทองให้ มาได้ว่าได้ยังไม่ได้ ทำโพดและทางเลยค่ะ
นะ
ตามโพด
โน่อยากตัดมาโน่นะ
มาเลยมันเอาตัวใหญ่
โมเมน เขาต้องหาใหม่ก่ายไปในนี่อยู่แล้ว เออตาโลตาโลเจ้าเดียว
เออ โอเควันนี้ฮะดิได้เลย
ไอ้โน่
อืม
ไปเล่นนาอานนท์ไปลูกผู้อานนท์บ่ได้อันนั้นได้อานนท์น่ะบ่ได้โซ่ได้
แม่นบ่ล่ะ เนื้อแล้ววันนี้ เลือดบ่ไหลลงหัวแล้ววันนี้
นั่นไม่เจ้าเลือก
ตัดเลยวะ
บอตอกเลยตัดเลยก็ได้
แป๊บนึงบอ ตัดเลยก็ได้อันนี้แป๊บนึง
ตัดเลยก็ได้เอาทำได้
บ่บ่เดี๋ยวไอ้ทงจะสตาร์ทอันเนี้ย
นี่ เอาเจ้าไม้เลยไม้ให้
ไปไง
ฮะ
อีแป๊บซี่ฉันจัดการ
ไม้ให้ทงตัดเลยลงทงตัดเลย
ไป
เอาแบบนั้นหรอวะ
เอามาใส่มากินเอา
น่าจะตัดเล็กกระปูออกตัดไม้ได้ออกตัดเล็กกระปูออก
ถ้าเป็นผู้เห็ดเวียกเขาต้องกิน
ตัดเครื่องเลยว่าอะไรกับพูนี่
หมอเออมันขึ้นได้เกิน
โน่เอาเลยมา
อย่าเอาเล็กกระปูออกได้เอาไม้ได้ออก
เอาเลยให้ไอ้ทงก่อนลูก
เลื่อยก็ไอ้เนาะไอ้ทงนะลูกเลื่อยดู ป้าค่ะแมวอีก
โอ้
ข้าแมว
ลองตุกได้ยังไงเจ้าน่ะ
เขาเห็นเรียกเมื่อย
ใหญ่ๆนะเราเว่าจนเมื่อยแล้ว <laughs> เราเลยกิน
มาเปิดพอจับ
เขาเห็นไหนเขาเห็นเอื้อยเห็นอยู่
หัวตั้ง โอ้ระวังหัวเลย
ปะนาง
ไม่อันนี้อ่อนแท้ไอ้มัม
ไอ้แป้ง
ฮะ
มาพี่
ไม่อันนี้ไม่มากอกเหลี่ยมในนี่มันบาด
ปะนาง
เบากับมีคำกลางอยู่
มันพอแล้ว
ฉันจะคุดทางกลางอีกก่อน
อืม
เขากล้องให้เอิ่นปะนางมากินเลยเนาะ
แต่ระดับเสียมเด้ดำเสียมแน่
ไปนั่งขวดทานมา
นี่เด้
มีถากง่ายเลยบ่
เอามาตำ
มากินอันมีแห้งก่อนไว้ไว้
เอาบอกจะเอาเลยกระปู
นี่กระปู
เนี่ยเอาออกอยู่กระปูเล็บเดียว
เสียงแซวๆอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้
เก็บมาคืน
เอิ่นปะนางมากินเป๊ปซี่ยันปะนางเมื่อยปะนางขวดผ่าน
ไม่ใช่เลย
มื้อนี้พากันห่วมแห้งห่วมใจกันเฮ็ดบอนกินข้าวกินน้ำให้แม่เฒ่าน้องทงเพิ่น
เอาโยนขึ้นไป
เอาใช้กระปูอ่ะ
เนาะ
มัน
จะตอกอยู่นอกก่อนก็ได้จึงเอาขึ้นเทิง ได้บ่
อันน้องกาเฮาสิมาแต่เช้าก็มาแต่เช้าแน่มื้ออื่นกะ ไปเอาใหม่กันสั่งไทย
มื้ออื่นเพิ่นมาแต่เช้ามื้อ
โอ้เมื่ออื่นนี่มันเสือได้ไปเอาเข่าไอ้แม่เฮา
อืม
เอาไปเอาเข่ามาแล้วกะมาเฮ็ด
แป้วแป้วข้าวมาแล้วก็เฮาก็มาพากันไปเอาไม้สังไพ
เอา ชาวหลานใหญ่คือบ่ถ่ายกัน
นะ
<laughs> เพิ่นเว้าหลายนะเพิ่นลืมนะซาลาใหญ่
เนี่ยเอาไป เออทานถึงด้วยเออเยี่ยม
แบตจะสิเบิดได้บ่าวจำงาม
โอ้ยเป็นน้ำ
ตอกแล้วว่าทั้งดุมนะ
เป็นน้ำซีมือนะ
อื กินไข่ทุก
สายตา
โอ้ยยังเจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
ฟิตเนสเลย
เนี่ย บัดนี้เอาข้ามนี่แม่ในสี่มุมเนี่ยแล้วก็ข้ามนี่อีก
ฟิตเนส
เรื่อย พุดน้องทง
แทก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 ก่อน
อืมบ่แทกกับคุดเลยนี่
ทำซื่อๆเนาะ
ข้ามกลางบ่ต้องแทกเดี๋ยวคงจะแนวกับคุดคุมลง
ทำตรงนี้ ประมาณนี้
บ่คุดกับแบบไอ้แม่มฮัตตอกเลยแล้วฮักก็เลื่อยออกเป็นอะไร
แล้วก็คือมือมึงเนี่ยมือตัวเทิงนะ
ฮะ
มือตัวเทิงนะ
ตอกเลยล่ะ
ที่ข้ามกลางลงนี่ข้าม
เออ แล้วก็คุณลงในหนึ่ง
จิกลงมันแน่น
ให้มันดันกัน
อืม
โน่
ให้มันลื่นก็ได้น้องทงเผื่อฝนฝนยัง
ขุดก่อน
เราก็คุดลงมาเลย
อืม
ไม่ตัวนี้บ่ได้บ่นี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 ่ตัวนี้ตัวนี้บ่ขุดค่ะ นี่ในตีนนี่เออ
สองเล่มเด้อกันนะ
คือว่าแทงดูไหนวะ
โอ้ยปวกกินเลย
บ่ได้มันต้อง บ่ได้
มันเบ้าได้ทงอ่ะนะปวกกินเลย
มันบ่พังดิน
บ่ได้มันต้องพังดิน
บ่มีแกน
บ่ต้องพังก็ได้ฮะบ่ขุด
พังพังมันอันนั้นมันแน่นนะ
อืม
มันบ่พังมันเวลาฝนตก
แล้วนางมันก็นั่นโยมขึ้นโยมลงได้แหละบุพังก็ได้
เนี่ยเห็นบ่นี่
<laughs> เอาพังแล้วมันก็ติ้งไป
อืม
อันบ่มีเราซ้อได้หาพังน่ะ เล่นบ่พังมันมีเราซ้อ
เงี้ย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 
เออ
มันจับก็ได้แล้วมัน
พึ่งไปเจอทางนี้
เจ้าก็มันง่ายเนาะ
พึ่งทางที่กันนะ
จะเอาลงกันหลุมก็บ่ลงเนาะ
พึ่งไปเพื่อนนะนะกล่องเห็นเห็นแต่ด่า
ตามสบายซอยเนาะ
พ่อก่อนนะ พ่อก่อนนะ
โน่ซอยแน่โน่โน่ซอยแน่อยู่
การทำไม้ไผ่เขาก็ตอกที่นี่กายที่
กันดีหลัง
เมาลุก บอกให้
เบิ่งแหน่จักเลื่อยจังได
จากแล้วก็เลื่อยทง
อ่าเอาเสียมมาเลย
ชื่อ
มันตั้งแนวนี้
มาเอาเสียมมาเลยน้องทงผม เอาคุดเลย เอาคุดเลย
เหนื่อยปะ
เรืออีกเอาทำเก่าเออเจ้ากระแทกตรงโต๊ะทางหน้าก็เออ
เล็บนางมาเลยในตูบ
ปะนาง
ยูทูบ
กินน้ำ
มากินเป๊ปซี่นี่ปะนาง
พี่พี่
มาพี่
เออมามาพี่มานะ
พี่จอกอยู่พี่เขาหลักว่าพี่เบิดแล้ว
พี่ใจดีแท้
เขาหลักจอกปะนางมาพี่เนาะ ลืมมาบ่ได้ซื้อจอกให้แม่เฒ่า
เอา
ไม่สายกินน้ำเน่ไม่ได้ออกห้องงาน
ข่าวนี้ก่อน ข่าวนี้ก่อน
ปะนาง
สวัสดีทุกคนหิวน้ำเป๊ปซี่เลย
จะมาแต่สายแต่คือหิวนะเป๊ปซี่
ขอทานขอทาน
นางเอกกล้องมาแต่ใช้นางเอกกล้องนี่ฮะ
นางเอกฮามาแหละ เอาออกแม่กุ๊กมาบ่เห็นหนานางเอก
เฮ้ยอย่าพาเอาได้หรอเรื่องเสือขีดสารไพ่
มามาเนาะ เออฟังหัวมัน
มันคือมันคือคนก้อนเลยเนาะ
เออคิดลงมาเงียงเงียงเลยนึง
เบิ้งค่ะนางเอกงามๆแต่นางเอกคือว่างามอ้ายนางเอกเขางามมาเลย
มามามา
มือก็ดำดำเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงพ่อจะตอบครับ
อย่าดอกมือดำก็กินเองเนาะ บ่แม่นเฮากินนำ
เออ โอ้ยเขาปลากับปลานำเลย
กินแท็กซี่วะ น้องมั่วนาหันนะ
ป้าแต่งเราบ่มากิน
ใครเป็นพ่อเอกวะเนี่ย
แล้วบอก
พระเอกกินข้าวบ่
ไอ้พ่อตอกก่อนจะเข้า
พระเอกกินข้าวบ่
บ่เห็น
โน่ขอจ้างแหน่
เอาเราอยู่ในหันแล้วฮะเอาหน่อยเรากิน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอจ้าง
มาเจ้าน่ะเป็นผู้ร้าย
ถ้าไป ถ้าไปแล้วเฮาไปกินนี่ก็บ่เห็น
โน่ขอสร้างแหน่ โน่ขอสร้างแหน่
ถมลูกโอ้ยโน่ถมเป็น
โอ้
อ้าว
จะที่นาง
ป้าคอยเลื่อยสามอันแล้วยังบ่พออยู่บ่น้องธง
ถมเลยลูก
ยังอันหนึ่งเลย
บ่ล่ะนะมัน
ถมเลยจะตำเด้อ
เอ้ยนะ
เอาด้ามนี่ตำ
เลื่อยน้ำเพิ่นแหน่แป๊บนึง
นี่เอาเอาตรงตำนี่
น้อง น้องธงนี่แหละ เอ้าขึ้นเลื่อยบ่เป็น
นี่ ตำแน่นๆนะ
โน่ขอสร้างแหน่
ใครตั้งอันน่ะนะสี่อันบ่ไอ้มั่ม
เออใส่อีกอันหนึ่ง ใส่ในนี่อันหนึ่งพอห้าไม้ไผ่เด้เนี่ยมัน
พอแล้ว
เฮ็ดดีเด้อ
ลุก ห้ามือมีแม่แป้น
หาแม่เฒ่า ตกเด้อ
ไม่เท่าตก
ไปซื้อไม้ไปบ้านพุ่นจักล่ำมา
กันตก
ทุกใส่
คนนั้นเขาถูกเอากระไดบ่เรื่องในไหน
ถูกเอาก็ได้
ถ้าเอาไปหาตัดเอาตัดเนาะบ่มีงบ
สบายดีปะนาง ป้ากินน้ำหวานจนบ่สบายดีพี่สบายดีน้อง
อันนี้เขาก็ไปตัดเอาแต่ก็คอน้ำนอกกัน
ขึ้นยางน้ำ
เนาะ
โอ้ยสบายดี
แห้ง
หิวน้ำแห้งบ่
ขอทานขอทาน
โดย
ปะนางขวดทานจนเมื่อยเนาะ
หิวน้ำแห้งบ่ขัดทานขัดทานถามว่าหิวน้ำแห้งบ่ขัดทานขัดทาน
แล้วแหละ แล้วแล้วบ่ปะนางขอทานนะ
หากะขวด
หากระขวัดเด้
ได้บ่
กะกะหิวแห้งแล้วจะโดดว่าก็จึงบอกว่าขอทาน
ปะนางขวดได้บ่หาสอบ
ครับหมดเลย
เดี๋ยวนี้นะ
ยังว่าเด้อหากินขวด
หิวน้ำบ่ปะนางขัดทานขัดทาน
มันคือมัวแต่ว่า
หิวน้ำบ่ปะนาง
คิดเองแปลเอง
ขัดทานขัดทาน
มากระแจเขาสิมาสาบ
โดยบัดนี้เฮาก็พากันใส่ก้อนมันแหละเนาะ จักหน่อยแล้วอันนี้เฮาก็สิเฮ็ด
เขามาสาบมาเด้อ
ผนักหัวคันไดให้แม่เฒ่าน้องธงเพิ่นเนาะ
ไปไปเลยแม่ก็ไป
โดย
แม่เมื่อไม่พอตอกกันบัดนึง
จากคลิปนี้สะดวงก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด
เอ้ยพอตอกกัน เออก็ดวงมาเอาเลยเด้
แชร์กดสั่นกระดิ่งให้สาวดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขูสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อยามีเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ
นี่แม่ตัวนี้
สุขกายสบายใจเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเนาะก็สิพากันเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็ อันนี้บ่อนนั่งมันก็สิบ่พอเนาะก็มีแต่มื้ออื่นเฮาสิไปเอาไม้สังไพมาใส่อีกเทื่อหนึ่งเนาะโดย